มีคนถามผมในช่อง YouTube นะพี่น้องว่า เอ๊ะทำไมเวลาถ่าย แล้วมันมีมันมีตะปู มันมีตะปูเกลียวอยู่อย่างนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย ตะปูเกลียว ถามผมว่าทำไมถึงมีตะปูล่ะครับ ถามมาในช่อง YouTube ผมนะ ก็มีหลายคนเม้มมาว่า ทำไมถึงใช้ ตะปูด้วยครับ ผมก็เลย วันนี้ จะตอบแบบนั้นก็จะไม่เข้าใจนะ ตอบแบบนั้นก็ไม่เข้าใจ วันนี้ก็เลย ตอบแบบทำคลิปให้ดูไปเลย ทำคลิปให้ดูไปเลย เนี่ยตะปูผมใช้ตะปู เย็บไว้ เย็บไว้พี่น้องเนี่ย นี่ก็เย็บไว้นะนี่ ระหว่างก๊อกก็เย็บไว้ตรงนี้ก็เย็บไว้ฝั่งนี้นะเย็บไว้ฝั่งนี้ ที่ใช้ตะปูเย็บเพราะว่าผมไม่ได้ใช้กาวนะพี่น้อง ผมไม่ได้ใส่กาวเลยนะ ในนี้ไม่มีกาวเลยนี่ก็ไม่มีกาวเห็นไหมพี่น้องดูรอยห่างไม่มีกาว ไม่มีกาวเลย ผมใช้ตะปูเย็บ เย็บยึดไว้ เพื่อเวลาเราถอดประกอบ หรือว่าเราจะเปลี่ยนทิศทางของท่อนะ จะไม่เกิดความเสียหายที่ท่อนี้ แล้วก็ การถอดการอะไรมันจะง่าย ความเสียหายก็จะไม่เกิด ถ้าหากพี่น้องใช้กาวอ่ะ จะย้ายจะเคลื่อนย้ายจะถอด จะไปตั้งที่ใหม่ไม่ได้นะมันเสียหายมันต้องตัดทิ้งหมดเสียหาย คนที่ทำเกษตรใหม่แล้วเริ่มเดินท่อ เอาแบบอย่างนี้ไปใช้นะเนี่ย ถึงเวลาเราก็แค่ เอาสว่านไร้สายมายิงถอยหลังถอยหลังถอยหลังแล้วถอด ตอกออกตอกออกมันจะหลุดออกจากกันง่ายๆโดยที่เรา ไม่ต้องเสียท่อพวกนี้และข้อตรงข้อต่อต่างๆเนี่ยไม่เสียนะพี่น้อง มีคนถามมาในช่อง YouTube มาก็เลยวันนี้ เอามา ทำเป็นคลิป ให้ดูแบบ จะๆไปเลยให้ดูแบบจะๆไปเลย น็อตเนี่ยมันเป็นน็อตเกลียวปล่อยสแตนเลส แต่ก็ไม่ถึงกับคุณภาพดีมาก ก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยตัวยี่สิบบาท เนี่ยพี่น้องไปซื้อมา แล้วมีดอกสว่านเขาเรียกดอกเข็มนะเจาะนำไปก่อน เพื่อกันแตกนะเวลาเราเย็บพวกนี้เข้าไปมันจะได้ไม่แตกเอาดอกสว่านนั้นนำเข้าไปก่อนนำไปก่อนนำไปก่อน ยิงแวดเข้าไปเนี่ยแล้วก็ค่อยเอาตะปูกวงยิงใส่ ตะปูเกียร์ปล่อยยิงใส่ยิงใส่ ยิงใส่แบบเนี้ย เนี่ยคือ ความเสียหายจะไม่เกิดเวลาพี่น้องจะย้ายท่อสปริงเกอร์พวกเนี้ย ทุกอันผมใช้ระบบเดียวกันคือ ตรงนั้นก็เหมือนกันนะประสานด้วยตะปูเกลียวทั้งหมด ไปสุดนู่นนะถ้าผมจะถอดผมก็แค่ถอยหลังถอยหลังก็ดึงออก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  มันจะไม่เกิดการเสียหาย กับท่อพวกนี้ในอนาคตถ้าหากว่าผมจะต้องเดิน มาเข้าโคนใครโคนมันโคนอะไรเงี้ย ตอนนั้น มันจะไม่เกิดความเสียหายกับท่อเหล่านี้เลย เอาไปเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเอาไปเป็นข้อคิดหรือว่า เอาไปลองพิจารณาดูนะพี่น้องนะพี่น้องนะ